อันนี้คือรูปอะไร
นี่
ฮะ
กระดูก
โอ้นี่คือรูปโครงกระดูกเป็นแรงบันดาลใจอันเนี้ย อันนี้คือรูปอะไร
คนดูเหมือนกัน
โครงกระดูกเหมือนกันเหรอลูก
อันนี้ก็มี
อันเนี้ย
ก็ คุณที่มีนาบาท
อันนี้ของมีนา
นี่ก็เป็นรถถัง
อันเนี้ยของก้าววาดคืออะไรแรงบันดาลใจ
รถถัง
รถถัง โอ้รถถังอ่ะ
อันนี้ก็มีรถด้วย
อันเนี้ยคืออะไร
อันนี้ก็มีรถ
เป็นรูปรถ
ใช่อันนี้ก็มีรถ
อ๋อนี่แรงบันดาลใจคือรถ และเนี่ยลูกอันเนี้ย นี่คืออะไร
อันนี้ก็มีรถมีอันนี้ก็มีรถ
เป็นรูปรถเหมือนกัน
อันนี้ก็มี
อ่ะแล้วอันเนี้ยครับนี่คือรูปอะไร
ไม่รู้นั่นก็ไม่ได้ใจ
<laughs> ก้าไม่แน่ใจ แล้วหนูวาดเองแล้วหนูไม่แน่ใจได้ยังไงอ่ะ
จะมือหมาเหมือนก็ เหมือนอะไม่เหมือนอะไรเลยอะไม่เหมือนอะไรทั้งสิ้น
อ๋อเหมือนอึ เหมือนอึก็เหมือนด้วย
ไม่เหมือน
อ๋อไม่เหมือน อ๋อนี่คือจำแรงบันดาลใจไม่ได้คือมันมาจากเป็นศิลปะใช่ไหม
ใช่
อ๋อใช่ใช่โอเคไหนรูปไหนทำท่าเป็นศิลปะ ยืนเหมือนเมื่อกี้ นี่ มันคือศิลปะ สองข้างเนี่ย โอ้ศิลปะเก้า